สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาเปิด Iconic Moment ของ อาเซนอล ส่งท้ายนะครับ ไปกันเลยครับ เอาแล้วไง เริ่มเค็มแล้วครับผม ตัวที่สามของ ไอ ดี นี้นะครับ เราจะเปิด ไอ ดี แล้วประมาณ สามร้อยกันนะนะครับ ถ้า สามร้อย ไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนไป ไอ ดี อื่นครับ บอลเงินจะออกเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะบอลเงินมันเยอะนะครับ จุดประสงค์ของผมก็คือจะเอาวิเอล่ามาทำเวลตันนะครับ เราต้องล่าวิเอล่าให้ได้ครับ ยังเค็มอยู่ครับ ยังเค็มอยู่ ไปต่อกันเลยครับ อ้าว บอลดำครับ แมนยูเบอร์สิบแปด บรูโน่ครับ บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ ของแมนยูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำเวลตันของเขามั่งนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ อาดามาตาโอเล่ครับ ถึกมากครับ โอ้ ขออนุญาตกดข้ามนะครับ เรารอฉากชมพูอย่างเดียวครับ ฉากชมพูครับ มาแล้วครับ วิเอล่าหรือเปล่าครับ เปิดตัวอย่างสวยงามครับ ตัวที่เรารอคอยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำเวลตันกันนะครับ ใช้อัพเทรนนิ่งห้าดาว อันเดียวก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ แต่ก็แถมไปสักหน่อยนึง ก็เลเวลตันก็อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็สูงพอสมควร การ control บอลเลี้ยงบอลนะครับ การจ่ายบอลค่อนข้างดีนะครับ ความแข็งแกร่งใน เก้าสิบเจ็ด นะครับ แข็งแกร่งมากครับ ความอึดก็ เก้าสิบเจ็ด นะครับ โอ้ถึกทนมากครับ แย่งบอลก็เก่งครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ